อ้าวมิวเป็นอะไรอะ ไปห้องพยาบาลไหมอะ
ไม่ไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็หาย
ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับ
ดีขึ้นแล้วค่ะ ไม่ปวดหัวแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวหมอจะจัดยาให้นะครับ แล้วก็แนะนำให้คนไข้พักผ่อนเยอะๆ แล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆด้วยนะครับ
ค่ะ หมอจะจ่ายยาเป็นแอมบร็อกซอลแล้วก็ ยาฆ่าเชื้อแล้วก็เซทิริซินแล้วก็พาราเซตามอลนะคะ เออ ไอยาฆ่าเชื้อเราต้องกินให้หมดแผงนะคะส่วนยาพารา1 เม็ดถ้าเกิดอาการไม่ดีขึ้นก็ทุก4 ชั่วโมงนะคะ ส่วนซิทิริซินยาแก้แพ้ก็คือมันจะมีฤทธิ์ทำให้ง่วงนอนถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่แพ้ยาชนิดนี้เราก็อาจจะต้องกินก่อนนอนก็ได้นะคะ เหลือก็จ่ายตามยาที่หมอบอกนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เพื่อนๆหลายๆคนคงเคยเป็นเหมือนมิวกันใช่ไหมครับที่กลัวการเข้าห้องพยาบาลในโรงเรียน แต่เพื่อนรู้ไหมครับว่าห้องพยาบาลของเราเนี่ยมีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและสอดรับตามนโยบายธรรมนูญสุขภาพ ยกตัวอย่างเช่น telemedicine อย่างที่มิวได้ใช้ไปนั่นเองครับ